คือเมื่อเร็วๆนี้ท่านผู้ชมผมเพิ่งเปลี่ยนจาก iPhone 13 มาเป็น iPhone 16 ท่านผู้ชม แล้วก็ มันก็มีอะไรหลายๆอย่างเปลี่ยนไปนะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมได้รับรู้ข้อมูลมาเนี่ยก็คือว่าโอเคไอ้เรื่องอื่นอ่ะอันนั้นเป็นส่วนของการรีวิวตัวมือถือใช่ไหมแต่ว่าพอเราเปลี่ยนมาผมก็ศึกษานะสิ่งที่ iPhone 16 เนี่ยนะครับโดยเฉพาะตัว 16 Pro Max เนี่ย มันมีความแตกต่างไปจากiPhone 13 ผมนะอย่างชัดเจนเรื่องหนึ่งก็คือไอ้ระบบชาร์จไร้สาย MagSafe ของเขานะครับ คืองี้เล่าให้ท่านผู้ชมฟัง ไอ้ตัว iPhone เนี่ยตั้งแต่รุ่น 12 ขึ้นมา iPhone 11 iPhone 8 เนี่ยชาร์จไร้สายได้ แต่ข้างหลังมันไม่ได้เป็นแม่เหล็กนะครับ มันไม่ได้เป็น MagSafe iPhone หลังจากนั้นอะหลังจาก iPhone 8อะทุกตัวรองรับชาร์จไร้สายหมดนะครับ แต่เป็นชาร์จไร้สายมาตรฐานชี่นะครับ QI นะชี่เฉยๆ ตัวแรกที่เป็น MagSafe หมายถึงว่าเป็นแบบแม่เหล็กดูดหลังเนี่ยจะคือ iPhone 12 ตอนนั้นผมใช้ iPhone 11 12 แล้วก็ 13 นะครับ ก่อนที่จะทิ้งไประยะหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนมาใช้ iPhone 16 ตอนที่ผมใช้ iPhone 12 เนี่ย ตอนที่ iPhone 12 มันออกมาใหม่ๆนะครับโหหลายปีแล้วเนาะ เขาได้นำเสนอระบบชาร์จที่เขาเรียกว่า MagSafe นะครับ MagSafe ก็คือไอ้แป้นตัวนี้บังเอิญตอนนี้ผมไม่ใส่ stand ให้มันนะ เดี๋ยวผมขอถอดมาก่อน ไม่รู้ถอดได้ปะเนี่ยเก่ามากอะ แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม โอ้โหแน่นปุ๊บ คืออย่างนี้ ท่านผู้ชมถ้าติดตามพวก IT เราคงรู้จักแหละนะครับไอ้แป้นๆเงี้ยนะครับเนี่ยแต่ตัวเนี้ย เขาเรียกว่า MagSafe นะครับผมใช้มาจนเนี้ยใช้มาจนไอ้นี่มันร่อนมาหมดแล้วนะครับเนี่ย นี่ตัวนี้เป็นของแท้ของ Apple เลยนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้เขาเรียกว่า MagSafe ถูกไหมแล้วก็เราเอา iPhone มาแปะกับมันเนี่ยปกติมันมามันเป็นแป้นเฉยๆนะนี่ผมมาใส่ stand นี่เป็นของจีนไม่มีอะไรมาใส่ให้มันวางบนโต๊ะเผื่อเราดูหนังดูคลิปอะไรอย่างนี้ได้เนี่ย ถ้าเดิมๆมาเลยมันก็เป็นแป้นกลมๆแล้วก็วางกับพื้นแล้วก็ให้เราวาง iPhone เนี่ยแปะเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมันก็จะแหมะเข้าไปแล้วมันก็จะชาร์จอะไรของมันก็ว่าไปนะแต่นี่ผมไม่ได้เสียบไฟเข้ามันก็เลยไม่ได้ชาร์จนะครับเนี่ย ตั้งแต่ iPhone 12 ขึ้นมาเนี่ยมันจะรองรับไอ้ตรงเนี้ยไอ้ชาร์จไร้สายเนี่ยที่เขาเรียกว่า MagSafe ซึ่ง ตอนนั้นเขาโฆษณาว่าที่เขาเอาระบบแม่เหล็กเพิ่มเข้ามาในระบบชาร์จไร้สายเนี่ยคือไอ้เดิมๆเนี่ยระบบชาร์จไร้สายชี่เนี่ยที่มันวางตรงไหนก็ได้ใครที่เคยใช้ระบบชาร์จไร้สายมาก่อนจะเห็นว่าเวลาเราวางเราต้องแบบ หาตำแหน่งมันใช่ไหม คือบางทีเราวางปุ๊บมันชาร์จไม่ติด เนี่ยวางไปเป็นระบบชาร์จไร้สายเดิมๆอ่ะชี่นะ วางไปมันชาร์จไม่ติดหมุนหมุนหมุนติดแล้วอะไรเงี้ยแล้วพอเราสมมุติขยับไปหน่อยมันไม่ชาร์จไม่ได้อีกแล้วไอ้ระบบเนี้ย Apple ทำมาแก้ pain point ตรงที่ว่า เนี่ยเวลามันดูดติดมันก็ติดเลยเพราะนั้นการชาร์จเนี่ยมันจะสม่ำเสมอกว่านะครับแต่ว่าใน iPhone 12 นะครับ แม้ว่าจะเป็น iPhone 12 รุ่นบนสุดนะรุ่น Pro Max เนี่ย แต่ระบบชาร์จ MagSafe เนี่ย มันยังมีข้อด้อยอยู่จุดหนึ่งก็คือโอเคมันได้เรื่องความเสถียรในการชาร์จเพราะมันแปะติดใช่ไหม แต่ว่าตัว MagSafe รุ่นแรกเนี่ยมันจะชาร์จได้สูงสุดแค่15 วัตต์นะครับ แค่15 วัตต์ คือเต็มที่เลยนะครับ12 iPhone 12 13 14 15 ถ้าใช้ MagSafe ตัวเดิมนะครับตัวเนี้ยนะครับ MagSafe ตัวเนี้ยขั้วนี้เป็น USB-C นะครับก็ไปเสียบกับอะแดปเตอร์อะไรก็ว่าไป ชาร์จได้สูงสุด 15 วัตต์อะแดปเตอร์ที่ใช้เขาก็แนะนำให้ใช้อะแดปเตอร์ 20 วัตต์คือ over กับไอ้สเปคที่มันจะปล่อยออกนะครับเข้าต้องเยอะกว่านิดนึงอะไรเงี้ยเผื่อ loss เผื่ออะไรไป MagSafe ตัวเดิมมันหน้าตาแบบนี้แหละนะครับนี่ผมใช้จนมันเริ่มเคลอะแล้วนะครับผมก็ไปใส่ stand นะ stand ตัวนี้ก็ของจีนตัวนึงไม่กี่บาท ใส่เพื่อให้มัน เวลาผมวางบนโต๊ะทำงานก็แปะอย่างนี้ไงดูหนัง <laughs> ดูหนังดูคลิปอะไรไปนะครับแนวไหนก็ได้ ตัว MagSafe มาแค่นี้นะครับใครใช้ iPhone รุ่นก่อนนะเนี่ยตั้งแต่ 12 13 14 15 ก็คงรู้จักตัวนี้ดีอยู่แล้วนะครับ แต่พอผมมาซื้อ iPhone โดยเฉพาะตัว 16 Pro Max เนี่ย ก็มีข้อมูลนะครับว่า Apple เนี่ยออก MagSafe ตัวใหม่ออกมานะครับ MagSafe ตัวใหม่ออกมาก็หน้าตาประมาณนี้แหละนะครับหน้าตาก็ประมาณนี้แหละนะครับแต่ว่าสเปคไม่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือกล่อง MagSafe ตัวใหม่นะครับ คือตอนแรกอะผมเห็นตั้งแต่วันที่ไปรับเครื่อง iPhone แล้วนะครับแต่ว่าผมคิดว่ามันไม่มีอะไรไงเพราะดูวันนี้ Apple มันจะนิสัยเสียอย่างหนึ่งคือมันไม่ค่อยอวดนะครับ มันจะอวดอยู่ในเว็บไซต์เนี่ยอะไรของเขาเนี่ยนะครับแต่บนเนี้ย แทนที่มันจะเขียนว่า New MagSafe หรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าบอกมาตรงนี้เลยให้มันชัดๆว่ามึงดีกว่าเก่ายังไงมันไม่บอก ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยกูก็มีตัวเก่าอยู่แล้วก็ไม่ต้องซื้อก็ใช้ตัวเก่าไปนั่นแหละนะครับจนกลับมาถึงบ้านมานั่งหาข้อมูลถึงได้รู้ว่าเฮ้ยไอ้ MagSafe ตัวใหม่ที่ Apple มันขายอยู่ปัจจุบันตอนเนี้ยสเปคมันเปลี่ยนไปนะ มันเปลี่ยนไปยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังโดยเฉพาะคนที่ใช้ 16 Pro Max หรือว่า 16 Plus ไอ้พวก 16 จอใหญ่นะครับ iPhone 16 จอใหญ่ ชาร์จไร้สาย MagSafe ตัวใหม่นะครับมันไม่เหมือนตัวเดิมอย่างที่ผมบอกตัวเดิมเนี่ยมันชาร์จได้15 วัตต์สูงสุดนะสูงสุดนะ maximum คือ15 วัตต์นะครับ ตัวเดิมเนี่ยมัน compatible กับ พวกชาร์จไร้สาย Qi ด้วยนะครับพวกนี้อุปกรณ์ตัวไหนสมมติเรามี สมาร์ทโฟน Android นะครับที่มันรองรับการชาร์จไร้สายนะครับมาตรฐาน Qi นะครับ QI เนี่ยตัวแรกเนี่ยนอกจากรองรับ MagSafe ของ Apple ไปได้ถึง15 วัตต์แล้วเนี่ยมันยังรองรับอุปกรณ์ Qi อย่างสมมุติผมเอาGalaxy S22 Ultra มาวางแปะลงไปเนี่ย นะครับถ้าชาร์จด้วยมาตรฐาน Qi ตัว MagSafe รุ่นแรกมันจะได้ที่ 7.5 วัตต์นะครับค่อนข้างช้านะก็ลงไปครึ่งหนึ่งแต่ถ้าผมเอาไปแปะกับ 12 Pro Max 13 Pro Max 14 Pro Max 15 Pro Max มันจะได้ 15 วัตต์นะสำหรับตัว MagSafe ตัวเก่านะครับ ตัวใหม่ตัวนี้ท่านผู้ชม มันเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ 1ตัวสายเนี่ยของเดิมๆมันใช้สายแบบนี้นะครับซึ่งหลายคนก็ใช้ไม่ค่อยระวังจนมัน ก็คือไม่ได้หุ้มอะไรมาเลยนะครับก็ล่อนขาดไปอะไรก็ว่าไป ตัวใหม่สายมันหุ้มไนล่อนถักมา ก็คือทนขึ้นดูดีขึ้นหุ้มไนล่อนถักมา แล้วก็มี ให้เลือก2ความยาว1เมตรกับ2เมตรวันที่ผมไปเห็นที่โชว์รูมผมสะดุดแค่นี้เฮ้ยมี2เมตรแล้วเหรอแต่ผมคิดว่ามันเป็นตัวเก่าที่เพิ่มความยาวเฉยๆนะครับแต่เอาเข้าจริง ข้างในสเปคแม่งเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ตัวนี้ ขยับไปรองรับมาตรฐาน Qi2 นะครับ Qi2 ก็คือ มันขยับขึ้นมาอีกนิดเดียวนะครับเดี๋ยวผมอ่านสเปคมาตรฐาน Qi2 ให้ท่านผู้ชมฟัง Qi2 เนี่ยมันคือมาตรฐานการชาร์จไร้สาย Qi generation ใหม่นะครับที่ใช้งานในสมาร์ทโฟนและอุปกรณ์อื่นๆแม้ว่าในปัจจุบันมาตรฐานชาร์จไร้สาย Qi แบบเดิมยังคงมีการใช้งานอยู่มากนะครับแต่ว่า Qi2 แตกต่างจากเดิมที่มีการนำแม่เหล็กมาใช้ด้วยคือไม่ต้องแปลกใจ Qi2 เนี่ยก็คือเป็นมาตรฐานใหม่ที่ เวลาชาร์จเนี่ยอุปกรณ์ที่บอกว่ารองรับ Qi2 อ่ะมึงจะต้องมีแม่เหล็กด้วย อย่างไอ้ Qi เก่าเนี่ย วางลงไปแปะอย่างที่บอกพอแปะไปปุ๊บบางทีมันไม่ตรงไอ้ตรงขดลวดมันต้องขยับขยับจนกว่ามันจะตึ้งชาร์จขึ้นมาแต่ถ้าตัวไหนที่บอกว่ารองรับมาตรฐาน Qi2 นะ คุณจะต้องมาพร้อมระบบแม่เหล็กก็คือระบบเดียวกับ MagSafe ถามว่า ทำไม Qi2 ถึงได้คล้ายๆ MagSafe ก็เพราะว่า Apple เป็นหนึ่งในผู้ผลักดันมาตรฐาน Qi2 ออกมานั่นเองนะครับจากประวัตินะครับหนึ่งก็คือมาตรฐาน Qi2 อุปกรณ์ที่จะมาใช้เนี่ยมันจะต้องคล้ายๆพวก iPhone พวกนี้นะครับจะต้องมีแม่เหล็กด้วยนะครับ และพอเป็นมาตรฐาน Qi2 ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้ คืองี้ตัวนี้เนี่ยถ้าเราไปชาร์จกับอุปกรณ์ที่เป็น Qi2 จากเดิมเนี่ยนะครับ อุปกรณ์ที่เป็น Qi เนี่ยใน MagSafe ตัวเก่าเนี่ยอุปกรณ์ที่เป็น Qi ชาร์จได้สูงสุด 7.5 วัตต์นะครับ แต่ตัวใหม่เนี่ยถ้าเราเอาอุปกรณ์ Qi2 นะอุปกรณ์อะไรก็ได้สมมติมีสมาร์ทโฟนตัวหนึ่งแล้วบอกรองรับ Qi2 ด้วยนะครับ เวลามาชาร์จกับไอตัว MagSafe ตัวใหม่ของ Apple เนี่ยมันจะชาร์จด้วยมาตรฐาน Qi2 ซึ่งจากมันจะเพิ่มจาก 7.5 วัตต์ ไปเป็น 15 วัตต์ครับนะครับ และถ้าเราใช้ อุปกรณ์ ของ Apple รุ่นใหม่ iPhone 16 Pro Max นะครับหรือว่า iPhone 16 Plus พวก iPhone 16 จอใหญ่ทั้งหลายนะครับ ถ้าคุณเอามาชาร์จกับ MagSafe ตัวใหม่เนี่ยนะครับ มันจะชาร์จด้วย MagSafe มาตรฐานใหม่นะครับ มันจะสามารถชาร์จไปได้ถึง 25 วัตต์ครับเพิ่มจากเดิมเนี่ย 15 วัตต์ถ้าอย่างผมเอาเนี้ยแปะกับ MagSafe ตัวเดิมเต็มที่ 15 วัตต์นะครับ แต่ถ้าผมเอา ชาร์จกับ MagSafe ตัวใหม่สำหรับ 16 Pro Max เนี่ยมันจะชาร์จไร้สายที่ 25 วัตต์เกือบเท่ากับเสียบสายของบางตัวแล้วนะครับ ก็อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจเฮ้ยลองซื้อมาเล่น นะครับลองซื้อมาเล่นแต่ ในระหว่างที่ผมหาข้อมูลเนี่ยผมไปเจอ ข้อมูลบางอย่างนะครับซึ่งวันนี้ขอถือโอกาสมาเตือนท่านผู้ชมด้วยวันนี้ถือโอกาสมาแนะนำ MagSafe ตัวใหม่ของ Apple แล้วก็ถือโอกาสมาเตือนท่านผู้ชมด้วยผมไปเจอข้อมูลในต่างประเทศว่า มันยังมีแหล่งออนไลน์บางแห่งนะครับคนนี้เขาเจอใน Amazon นะครับเขาบอกว่าใน Amazon เนี่ย Amazon ต่างประเทศนะ แต่ผมถือโอกาสมาเตือนท่านผู้ชมเพราะว่า ถ้ามันขายใน Amazon ต่างประเทศเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะมาขาย อาจจะมาทางใดทางหนึ่งแล้วอาจจะหลงเหลืออยู่ในร้านตัวแทนจำหน่าย IT ในประเทศไทยนะ ว่า บางร้านเนี่ยอาจจะยังวางขายตัว MagSafe ตัวเก่าอยู่ ในกรณีนี้เราไม่พูดถึงพวก MagSafe ที่เป็นของเทียบของเทียมของปลอมของแบบโนเนมทั้งหลายนะ ในที่นี้ผมเทียบของ Apple นะครับของ Apple เองนะ ของ Apple เองนะครับ เนี่ยให้ท่านผู้ชมดูไอ้ นี่ อันเนี้ย ไอ้ MagSafe ตัวเก่ากับ MagSafe ตัวใหม่เนี่ยนอกจากท่านผู้ชมจะเห็นความเก่าใหม่ในเรื่องของสภาพมันนะ แต่ถ้าท่านผู้ชมไปเห็น MagSafe ที่มันอยู่ในกล่องใหม่ๆสภาพแกะออกมามันก็จะแบบนี้เลยนะมันจะขาวๆสวยๆแบบนี้นะครับ จริงๆมันไม่ต่างกันเลยนะอันนี้มันอยู่ในแป้นเนี่ยนะครับแต่มียูทูบเบอร์บางคนเขาเอาไปวัดดู ไอ้สองตัวเนี้ยความกว้างกับความหนานะครับตัว MagSafe ตัวเก่ากับ MagSafe ตัวใหม่เนี่ย จริงๆสัดส่วนมันต่างกันนิดนึงระดับแบบมิลลิเมตรนะครับถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยแทบมองไม่ออกนะครับเนี่ยมองด้วยตาเปล่าพอดีนี่ขออภัยผมแกะไม่ออกมันอยู่ในแป้นนะครับ เนี่ยของเก่าของใหม่เนี่ยมันต่างแค่สีนะความเก่าความใหม่แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมไปเห็นบนหน้าออนไลน์เนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าร้านนั้นนะครับร้านนั้นๆหรือว่าต่อให้ไปเห็นของจริงอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนเป็นตัวเก่าตัวไหนเป็นตัวใหม่นะครับ ถ้ามีโอกาสแกะออกมานะถ้ามีโอกาสแกะมันออกเพราะด้านนี้มันก็เป็นแค่มันก็เป็น USB Type C เหมือนกันทั้งคู่นะเห็นไหม ถ้ามีโอกาสแกะมาดูนะ ในกรณีที่เราไม่ได้สั่งซื้อออนไลน์นะสมมติไปหน้าร้านเนี้ยโอเคแต่ถ้าผู้ชมสั่งจาก Apple ตอนนี้นะครับหรือว่าเดินไปเข้าไปที่ Apple Store มันจะเป็นรุ่นใหม่หมดแล้วรุ่นเก่าเขาเก็บไปหมดแล้วนะครับ ถ้าท่านผู้ชมไปซื้อที่ Apple Store นะ สองสาขานะไอคอนสยามกับไอเนี่ยกับ Central World มันจะเป็น MagSafe รุ่นใหม่หมดแล้วนะครับหนึ่งจุดที่ท่านผู้ชมจะสังเกตได้ก็คือ MagSafe รุ่นใหม่มันจะมีรุ่น2เมตรให้เลือกด้วยนะมันจะมีรุ่น2เมตรให้เลือกด้วย อันที่2ถ้ามีโอกาสแกะออกมามันออกมาดูนะให้ดู รุ่นใหม่เนี่ยอันนี้พูดถึงของแท้นะของแท้อย่างเดียวนะรุ่นใหม่ตรงเนี้ยมันจะหุ้มไนลอนเห็นไหม มันจะหุ้มฉนวนถักนะครับเห็นไหม รุ่นเก่ามันจะล้นๆแบบนี้ไม่มีอะไรเลยนะมันจะเป็นแบบเปลือก PVC ธรรมดาอย่างนี้นะครับ แล้วที่เหลือแม่งเหมือนกันหมดเลยนะครับแต่ถ้าท่านผู้ชมไม่มีโอกาสแกะกล่องนะครับหรือว่าอาจจะออนไลน์เนี่ยวิธีที่จะเช็คนะครับหรือว่ามีแบบไปซื้อมือ2หรืออะไรเงี้ยหนึ่งเลยรุ่นใหม่จะมีรุ่น2เมตรนะครับ อีกอันนึงที่เราจะเช็คได้ว่ามันเป็นรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่นะเพราะว่าผมเห็นในเว็บไซต์เมืองนอกมีคนเห็น Amazon ลดราคาแล้วก็สั่งมาสรุปแล้วมันเป็นรุ่นเก่า นะครับ เรามีวิธีดูแบบนี้ครับท่านผู้ชม รุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่เนี่ย มันจะใช้ part number นะครับ2เลขนี้นะครับ A2580 สำหรับรุ่น1เมตรรุ่นใหม่ที่เป็นรุ่น1เมตรมันจะใช้รหัสนะครับ model name หรือว่า part number มันจะเป็น A2580 นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น2เมตรรุ่นใหม่มันจะใช้ model name ว่า A3250 ครับเนี่ยเวลาเราดูจากนอกกล่องครับดูได้ตรงนี้ A3250 นะครับ อันนี้คือรุ่นใหม่ที่เป็น2เมตรนะครับ A3250 ถ้าเป็นรุ่นเก่านะครับถ้าเป็นรุ่นเก่า MagSafe รุ่นเก่ามันใช้รหัสว่า A2140 นะครับอันนี้ผมเช็คมาแล้วนะครับ A2140 แต่ถ้าเราแกะออกมาเนี่ยอย่างที่บอกถ้าเราแกะออกมาดูง่ายรุ่นใหม่จะสายถักแล้วก็นี่ มันจะเขียนไว้ตรงนี้เดี๋ยวถ้าตรงนี้มองไม่เห็นเดี๋ยวผมไปตอนตัดคลิปแยกผมทำภาพ insert เข้าไปนะครับ มันจะมีเขียนอยู่แถวๆนี้นะด้านหลังตัวข้างๆสายเนี่ย A3250 นะครับ มันจะเป็น พวกเลข serial number อะไรต่างๆนะครับประมาณนี้เห็นตรงนี้ถ้าเห็นไม่ชัดเดี๋ยวจะไป insert อีกทีนะมันจะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับตัวบางๆแปะเอาไว้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่ง เวลาเราใช้งานนะท่านผู้ชมเราสามารถเข้าไปดูในการตั้งค่าได้มันจะขึ้นมาเลยมันจะขึ้นมาเป็นรหัสเลยเดี๋ยวผมลองเสียบใช้งานดูนะครับ แปะไว้ปุ๊บ เราเข้าไปที่ general นะครับ about แล้วก็เลื่อนมาเรื่อยมันจะเจอเมนูชื่อ Apple MagSafe Charger เห็นไหม เข้าไปปุ๊บเราจะเห็นรหัส เนี่ย A3250 เห็นไหมครับเป็นการ confirm นะครับแล้วถ้าเราชาร์จไปสักพักหนึ่งนะครับมันจะขึ้นเฟิร์มแวร์มันด้วย MagSafe Charger มีเฟิร์มแวร์ด้วยนะครับแต่อันนี้เป็นการ confirm ว่านี่เป็นรุ่นใหม่ A3250 ถูกไหมจำได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวชาร์จกับรุ่นเก่าดูสิอ่ะผมลองชาร์จกับรุ่นเก่าดูนะครับว่า มันจะขึ้นรหัสชื่อรุ่นชื่อ model name 2140 มาหรือเปล่านะครับอ่ะลองดู MagSafe Charger เนี่ยเห็นไหม A2140 นี่รุ่นเก่านะครับเห็นไหมนี่ดูตรงนี้ก็ได้นะครับเพื่อเป็นการ confirm อีกทีนะครับ A2104 เอ้ย A2140 นี่รุ่นเก่านะครับ MagSafe รุ่นเก่า ประมาณนี้นะครับ แต่คราวนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่า ถ้าเราจะชาร์จได้ 25 วัตต์นะกับไอตัว MagSafe รุ่นใหม่นะครับ ทางด้าน Input อ่ะถ้าจะให้มันปล่อย 25 วัตต์ทางด้าน Input Apple บอกว่าคุณจะต้องใช้ตัว charger ครับไอตัวหัวชาร์จอ่ะคุณจะต้องใช้หัวชาร์จ 30 วัตต์นะครับเป็น PD นะครับ PD คือ Power Delivery ที่จ่ายกำลัง ตรงช่องนั้นๆนะครับได้ 30 วัตต์เป็นต้นไปนะครับ A3250 นะ ถึงจะชาร์จได้สูงสุดถึง 25 วัตต์นะครับตามสเปคของเขานะครับไม่ใช่ว่าไอตัวขาเข้าใช้อะแดปเตอร์แบบ 15 วัตต์เนี่ยเราจะเอา output 25 วัตต์มันเป็นไปไม่ได้ ไอ charger 25 วัตต์ตอนเราไปซื้อเนี่ย charger เราจะซื้อของ Apple ก็ได้นะ Apple ก็มี charger ขายนะครับ Apple ก็มี charger ขายนะแต่ว่า จริงๆแล้วใครที่ ใช้งานอะไรพวกนี้แล้วผมเชื่อว่าท่านผู้ชมต้องมีพวกหัวชาร์จที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยอย่างผมมีของ Anker อยู่รุ่นหนึ่งครับ หรือว่าถ้าเกิดใครที่ซื้อพวก ไอเนี้ยอะแดปไอตัว charger ที่มันมีหลายช่องอะเราเช็คสเปคให้ดีนะครับเพราะว่าบางทีพวกเนี้ยนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะอันนี้ของ Baseus ตัวนี้นี่แรงตัวนี้นี่กำลังรวมเนี่ย100 วัตต์แต่ละช่องเนี่ยมันเกิน30 วัตต์อยู่แล้วนะครับแต่ว่าบางทีเราไปเจอพวก ที่มันมีหลายๆช่องเงี้ยนะครับแล้วมันเขียนว่า40 วัตต์เงี้ยนะครับบางทีบางช่องเนี่ยมันได้แค่10บางช่องได้20เนี่ยหรือบางช่องมันแบ่งไป10 10มันคือมันนับรวม ต้องดูสเปคให้ดีนะว่า มันจะมีช่องหนึ่งอ่ะต้องจ่ายได้ถึง30 วัตต์มันถึงจะใช้กับ MagSafe ตัวนี้ได้อย่างเต็มที่เต็มประโยชน์ของมันนะครับนะอย่างน้อยต้องมี30 วัตต์ไอ้ตัวนี้เกินอยู่แล้วเพราะรวมทั้งหมดมัน100 วัตต์นะครับ แล้วก็ตัวสเปคเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังตัวนี้เนี่ยก่อนอื่นเขาบอกว่าไอ้ MagSafe ตัวใหม่เนี่ยนะครับสามารถชาร์จแบบแปะหลังอะแบบ magnetic เนี่ยตั้งแต่อย่างที่บอก iPhone 12 เป็นต้นมาเลย นะจนถึง 16 เนี่ยมันจะมีแม่เหล็กข้างหลังนะครับถ้าโดยแนะนำว่าให้ใช้กับเคสที่เป็น MagSafe ด้วยนะมันจะได้ใช้งานได้เต็มที่บางคนไปใช้กับเคสธรรมดาความเป็น MagSafe ก็จะหายไปนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถชาร์จได้ 25 วัตต์นะครับสำหรับ iPhone 16 แล้วก็ 16 Pro ก็คือทุกรุ่น iPhone 16 ทุกรุ่นชาร์จได้สูงสุดถึง 25 วัตต์นะครับแต่ว่าจะต้องใช้งานร่วมกับ charger 30 วัตต์ iPhone 12 เป็นต้นมาถึง iPhone 15 ก็ชาร์จได้ 15 วัตต์เท่าเดิมครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมใช้ iPhone 8 นะครับถึง iPhone 15 แล้วท่านผู้ชมไม่ได้คิดจะ เปลี่ยน iPhone เร็วๆนี้นะครับก็ใช้ MagSafe ตัวเดิมต่อไปได้ไม่ต้องซื้อใหม่นะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมอัพขึ้นมาอย่างผมเนี่ยจาก iPhone รุ่นเก่ามาเป็น iPhone 16 แล้วนะครับ ก็ ถ้าจะซื้อ MagSafe ตัวใหม่ก็ จะทำให้เราชาร์จได้เร็วขึ้นครับ <laughs> หรือถ้าจะประหยัดเงินก็ ชาร์จของเดิมไปก็ได้หรือเสียบสายชาร์จเอาอันนี้ก็แล้วแต่สะดวกนะครับก็อันนี้ผมก็มาแนะนำกันว่า MagSafe ตัวใหม่หน้าตาเหมือนเดิมก็จริงแต่ว่าสมรรถนะมันเพิ่มขึ้นพอสมควรเลยนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับฝากไว้ประมาณนี้